สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กันในเกม HON นะครับ ในโหมด rank CM นะฮะกับฮีโร่ Soulstealer นะครับ
ไปบล็อกมันไว้แล้วก็ รอดึงคลิปเข้ามาหากู
เป็น Soulstealer เลนล่างนะฮะ
A devilish idea.
เป็น carry นะครับ จะเป็นฟินอัพ3มาด้วย
Anything nice over there?
หรือเปล่า
Cha-ching! To the souls we go. Yes, yes.
Soulsteal carry น่าจะเล่นง่ายกว่า Soulsteal สายเวทหรือว่า สาย ulti นะเพราะว่า
Anything nice over there?
ulti มัน cooldown นานนาน
A devilish idea.
ชิบหายแล้วกา พลาด
To the souls we go.
ผมจะต้องใช้ skill last creep แล้วอย่างนั้นเลย
Yes, yes. Oh, my precious. Cha-ching!
โอเค
To the souls we go. A devilish idea.
It only hurts the first time.
Nice over there.
ไอ้ล่างนี่อีกแล้วเพบฮะ
To the souls we go. Hey, don't keep it all for yourself. Time to cash in. Take me to the sparkly.
ตัดคลิปแค่ตัว
A devilish idea.
แค่คลิปก็พอ
ผมทำเป็นบล็อก AGI นะ
ดี
เพราะว่ามันมีฟินกับแฮมเมอร์
To the souls we go.
เลือดมัน
ไม่รู้ว่าตอนไหนเขาจะได้ผมในบ่อไม่ในบ้านด้วย
กินเก็บเลยไหม ให้ผมไปเก็บครับ
Devilish idea.
กลัวในบ่อเฉย
Yes, yes.
เออเอาไปเลยไปเลยรถทีไม่ได้ยิน
It all for yourself.
ผมยึดนานแล้ว
Oh, my precious.
เมื่อกี้ลงล่างนะให้กูไปดู
Take me to
ดีเอา
Yes, yes.
คืออะไรไม่เข้าใจ
Hey, don't keep it all for yourself.
เออ ดื้อดื้อ
มันทำไมวะเพื่อน
มาอยากมา
Oh, my precious.
เป็นเพื่อนเหงาเพื่อนอยู่คน
Take me to the spark.
มันกดง่าย เอาเฮ้ย
Anything nice over there?
เมื่อกี้ขึ้นบนนะระวังนะ
Souls we go.
ผมจะไม่อัพ ulti ช่วงต้นเกมนะครับ
Yes, yes.
ผมรู้สึกว่ามัน ไม่มีความจำเป็นเลยว่ะ
Cha-ching!
ออกมาแล้วว่ะเฮ้ยกลับเถอะ
ว้าโดนแล้วฉันโดนแล้ว
A devilish idea.
ผมไม่มีมานาไง
To the souls we go.
แล้วก็เผลอลั่นไปอัพ skill 3ด้วยไอ้2ด้วย จริงๆต้องอัพ1เน้น1
Yes, yes. Anything nice over there?
เดี๋ยวผมลากคลิปก่อน
A devilish idea.
damage ต้น เกมเยอะนะตัวเนี้ย
Take me to the sparkly.
ถ้าลาดคลิปแม่นๆนะเก็บวิญญาณนะ
Yes, yes. Anything nice over there?
ไปวินวอล์กด้วยค่ะ
Yes, yes.
ขึ้นบนนะวินวอล์กขึ้นบน
Anything nice over there?
ผมว่า skill มันช้ากว่าใน Dota นะครับ Shadow Fiend มันไวมากเลย สำหรับผมนะ
Must have everything.
ไม่รู้ว่าผมคิดไปเองป่ะนะ
Hey, don't keep it all for yourself.
แต่ความรู้สึกผมมันอย่างนั้นจริงไหมผมรู้สึกว่า skill ในเนี้ยมันช้า
To the souls we go.
ช้ากว่า
เร่งเลือดไม่ทัน
อืม
Cha-ching!
วอนแหละ
I must have everything. Time to cash in. Anything nice over there? Yes, yes. Take me to the sparkly. Anything nice over there? Take me to the sparkly. Yes, yes. Anything nice over there? Money, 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 money! Yes, yes.
แม่งเข้าบ้าน
รอ
Devilish idea. Anything nice over there?
ท่านแน่วิ่งมาเช็ค มันจะอ้อมมันจะอ้อมปล่อย
Take sparkly.
แฮมเมอร์นะครับ
Give me more time.
Three's a crowd, dude.
To the souls we go.
โคตรแรง
ไอ้บนระวัง
Take me to the sparkly. To the souls we go. Yes, yes. Oh, my precious. Take me to the sparkly. To the souls we go. Yes, yes.
Anything nice over there?
Dude, the Legion Freddy's destroyed Hellborn Tower.
Take me to the sparkly. A devilish Regeneration.
ฟินไปอยู่กลางแล้ว
Keep it all for yourself. Time to cash in.
อ้าว
Yes, yes.
โอเค ถ้าตายรู้สึกว่า skill 2มันจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ 40% ของ
To the souls we go.
ดวงวิญญาณที่เหลืออยู่นะ
I must have everything.
ก็เกือบครึ่งหนึ่งเลยอะ คือหายไปเยอะมาก แต่ว่ามันก็เก็บแป๊บเดียวเอง skill
To the sparkly.
2-3 skill คิดว่าตายแล้ว
Time to cash in.
มามาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าใช้กู
Time.
เก็บวิญญาณ
Dude, the Legion Freddy's destroyed Hellborn Tower.
Yes, yes.
ชั่วดีนาย กูเว้ย
Our building is pulling aggro, man.
ผมดีนะได้ผมนี่ได้หมดอะ
Oh, my
ลืม
ผมทำวอล์กต่อนะครับ เดี๋ยวเป็นวอล์กจอเกาะนะ
มาได้ เป็นในอ้วนละ
To the souls we go.
เฮ้ยฟินมาไปบน แฮมเมอร์มาจากบ้าน
Yes, yes.
Oh, that was gnarly.
แล้วแผ่นนี้รู้สึกว่า skill 3เขามันมีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมตรงที่เจาะเวทมาให้นะครับ แต่ก่อนมีแค่ลดเกาะ
อื้อหือ
อันนี้มีเจาะเวทมาให้ด้วย
Take me to the spark.
อัพเต็มน่าจะได้4หน่วยมั้ง เจาะเวทได้แค่2เองเหรอ ผมนึกว่าได้4
Souls we go.
ถ้ามัน4คงจะโกงไปอะเนาะ
Yes, yes. Anything nice over there?
ท่านแน่
Souls we go.
เป็นเพื่อน
มีบิงเหรอไม่ได้ดูโทษที
Cha-ching!
ท่านแน่ล็อก ป่า
Hey, don't keep it all for yourself.
เอา
Take me to the sparkly.
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
คือดาร์คเขาจะมาเล่นด้วย
Give me more time.
หรือว่าอะไรยังไงวะน่ะ
Oh, my precious. A devilish idea.
เฮ้ย
Yes, yes. Anything nice over there? Time to
หลังป้อมเลยเหรอวะ โหดแท้
มามามา
To the souls we go.
Take me to the sparkly. I must have everything. Yes, yes.
Four wipeouts in a row.
ต่อต่อต่อ
They're getting ass. Sweet comeback.
Give me more time. Take me to the sparkly.
Dude, this is getting the news.
มัน
ไหลหน่อย
Who's the boss around here? Catching some serious air, brah.
ไม่ได้นานแล้วจบแล้ว
Oh, that was gnarly.
สวย
พี่แซมมาเก็บรวมไว้หน่อย
เขาเล่นโยนกันจังวะ
กูกลับมาขอผล
Dude, the Legion Freddy's destroyed Hellborn Tower.
จริงนะผมมองว่าเขาเล่นโยนกันมากเลยวะ
Nice over there.
อินวิท
To the sparkly.
ไม่มีคีย์ไปสิ
อ้าวนึกว่าจะกดขวด
เอาไม่ไม่ไม่
A devilish idea. Hey, don't keep it all.
ไม่ได้จะกดหาคีย์อยู่ตอน
Give me more time.
ผมหนีนะครับ ผมไม่เล่นด้วยนะ ผมแยกไปฟัง
เหมือนที่คุยกันไว้ เข้าไปเปิด
ต้องอัพ ulti ไปแล้วมั้งเนี่ย อุตส่าห์ออก walk มา
To the souls we go.
Our building is pulling aggro, man.
อธิบาย skill กันนิดนึงนะครับ skill หนึ่งมันจะเป็นการเลือกพื้นที่กำหนดสร้างความเสียหายนะครับ skill มันจะมี 3 ระยะนะครับ ใกล้กลางไกลนะครับ
Anything nice?
Q W E นะครับ key ของมัน
skill หนึ่งใส่ให้หน่อย
skill 2 passive ติดตัวครับ เวลาเราฆ่า creep หรือว่า deny creep ก็จะได้วิญญาณมาเก็บสะสมนะครับ วิญญาณมันจะเพิ่มพลังโจมตีให้เราแล้วก็มีผลโบนัสกับเอฟเฟกต์พลังอันของ ulti นะครับ
มีแล้วมา
Anything nice over there?
Leaving them in the surf.
เฮ้ย
We're totally frosted, dude. Back.
3 วิเหมือน
Oh, that was gnarly.
อะไรวะเล่นง่ายไอ้เกม
ส่วน skill 3 passive ติดตัวเช่นเดียวกันครับ ก็อารมณ์แบบว่าเป็นเอฟเฟกต์ลดเกราะ
ต่างจากเกม
นี่ผมพูดไป ulti ฉีกทุงเลนะครับ สร้างความเสียหาย แล้วก็ลดพลังโจมตีของเป้าหมายลง 25%มั้ง
Anything nice over there?
มีกระทาฟ้านะครับ ก็จะเพิ่มให้ skill 2เก็บดวงวิญญาณเพิ่มมาอีก 15 ดวงนะครับ แค่นั้นแหละ
I must have everything.
ปกติผมหยิบ Soulstealer เข้ากลาง แต่ผม รู้สึกว่าตานี้มัน จะเล่นกันแปลกๆ ผมก็เลยต้องเอา Soulsteal ไปยืนเป็น carry นะครับ เพราะว่าบนเขาเป็นแอคกับ มาถ่ายมาด้วยกัน แอคมาตัดคลิป
A devilish idea. Take me to the sparkly. Yes, yes.
มากันโคตรจะเยอะ
Oh, my precious. I must have
ลิงหนีแบบยับยับอ่ะ คุณผู้ชม
เอา
Big time,
โคตรแรง
dude.
แรงครับ ถ้ายิ่งมีจอกก่อนนะบอกแรงกว่านี้อีก แต่ผมไม่ออกครับ ผมจะทำเกนโจโร่
To the souls we go. Hey, don't keep it all for yourself. Oh, my precious.
หรือจอกเกาะดีวะ
Sparkly. A devilish idea. Anything nice over there?
เขาเล่นกันแบบโยนโยนนะ
Yes, yes.
15 คอนอีกวะเนี่ย2 ตาแล้วนะพี่ชาย
Cha-ching! A devilish idea. Take me to the
ผมแยกมาดันเลนบนดีกว่า เฮมเมอร์ทำเอลเดอร์
Yes, yes. I must have everything.
อ๋อพาราไซทาฟ้า
มาแล้วครับพวกพี่
พาราไซผมขอทาฟ้าได้ปะ
ได้ได้ได้ ใครจะได้นะมันคอนแล้วนะเพื่อน
เกมไหว เกมไหว ไหวจริง
กดคอนหมดแล้วเฮ้ย
To the souls we go.
บางทีนะ <laughs> บางทีก็ ตั้งใจเล่นกันนิดนึงก็ยังดี ถอดใจกันแล้ว ดอทนี่มันทำอย่างนี้ไม่ได้นะ ถ้ายืน AFK ก็โดนเตะไอ้โดนแบนไอ้โดนนี่เว้ย
Dude, the Legion Freddy's destroyed Hellborn Tower.
แบนแหละ โดนลงโทษลด MMR
Souls we go. Give me more time.
Ripping it big time, brah.
Another one.
Anything nice over there?
หวานปะวะ
Yes, yes. A devilish idea.
Dude, the Legion Freddy's destroyed Hellborn Tower.
A devilish idea. Yes, yes. To the souls we go. Take me to
เดี๋ยวผมทำดูดเลือดติดไว้หน่อยก็ดีนะครับ เพราะว่าเราเล่น carry เน้นตีเป็นหลัก
Hey, don't keep it all for yourself.
มาจังหวะนี้เฉิดฉาย พร้อมกับ double damage
Take me to the sparkly. To the souls we go. Damage. Anything nice over there?
ดูผมตีลิงนะ
Take me to the sparkly.
Dude, the Legion Freddy's destroyed Hellborn Tower.
ขึ้นเลยครับปะขึ้นได้นะนี่ double
Take me to the sparkly. Time to cash in. Money, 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 money.
Dude, the Legion Freddy's destroyed Hellborn Tower.
I must have everything.
Ripping it big time, brah. Ripping it big time, brah. Our building is pulling aggro, man.
Another one.
Ripping it big time.
Another one.
ผมได้ทาฟ้าแล้ววะ
Anything nice over there?
มันช่วยอะไรวะ Soulstealer
ได้ damage เพิ่มแค่นั้น
To the souls we go.
Gangbuster took out the Hellborn is pulling aggro, man.
To the souls we go.
Gangbuster took out the Hellborn's barracks. Normax!
โดนลงแขกอะ
ไอ้เหี้ยกูเกาอยู่ไอ้สัตว์
โอเคครับ ผมทำเป็นจอกกอต่อ
เฮ้ยเกาขา
บวกบวกบวก ผมมาบวก
เฮ้ยพีกว่าพีกว่าพีกว่า
Yes, yes.
พีกว่า
What an ass clown.
Go. Time to cash in.
รอลง
Give me more time.
ชอกอเวล2 damage อยากได้สัก400เว้ย
Nice over there. Take me to the sparkly.
น่าจะยากครับ
To the souls we
ครั้งก่อนของมันเยอะกว่านี้ไงที่ผมเล่นแต่ผมไม่ได้อัด
Regeneration.
ให้ดู ก็สายตีนี่แหละ
มาขึ้นบ้านขึ้นบ้าน
To the sparkly. Anything nice over there? To the souls we go.
จริงๆต้องมีนูผมต้องทำนู
เฮ้ยแฮมเมอร์
Fubar, dude.
Make me a millionaire,
What an ass clown.
Please come back.
Three's a crowd, dude.
Another one.
Bar, dude.
Millionaire,
What an ass clown.
Please come back.
ขึ้นบ้านขึ้นบ้าน
จบเกาะขั้น3 damage 400พอดีได้จากออร่าดูดเลือดของพาราไซ พูดเหมือนคนติดขัดเลย
Dude,
เพราะว่าบางทีผมก็ลืมว่าเขาชื่อตัวละครมันชื่อว่าอะไร
Four wipeouts in a row.
2ทีสำหรับฟิน
Gangbuster took out the Hellborn's barracks. Gangbuster took out the Hellborn's barracks.
ตาที่แล้วยิ่งหนักกว่านี้อีกฮะ มันแบบเละเทะกว่านี้เลยฝั่งตรงข้ามนะ เหมือนเล่นโยนกันนะตอนนี้ ไม่รู้ว่าผมตีฟรี
Getting axed.
เฮ้ย
Give me more time.
ดีนายดีรออะไรเฮ้ยมานี่มานี่มานี่
Give me more time.
เอาไม่หิวไม่มีหิวเข้าเคลียร์ต่อตะกูท่าน
A devilish idea.
คิวยับเยินอะ20 นาทีเอง
To the souls we go.
โอ้ย
ไม่ใส่ปีกให้เพื่อนหน่อย
Our building is pulling aggro, man.
โทษโทษโทษกดไม่ทัน
ผมว่าผมต้องทำบิงเว้ยเพราะว่าเข้าไม่ถึง
มาเพื่อ
Anything nice over there? Take me.
เกมนี้แทบไม่ได้อันตีเลยอะตีฟรีอย่างเดียวพอเพราะว่า damage มันจี๊ดจ๊าดอยู่แล้วฮะดูตีบ้านดิ
Dude, the Legion Freddy's destroyed Hellborn Tower.
อะไรวะนะ
ไม่ตีบ้านตีบ้าน
You got what I need and what I
Dude, this is getting brutal. Who's the boss around here? Sweet cutback. <laughs> What an ass clown. Walking the nose. <laughs> What an ass clown. What an ass clown. You're totally frothing, dude. Catching some serious air, brah.
GG ครับ
ไม่อย่างโง่แอสซิส18 แล้ว
Gangbuster took out the Hellborn's barracks. Gangbuster took out the Hellborn's barracks.
เขาเล่นโยนกันอะถ้าจริงถ้าตั้งใจเล่นกันเนี่ยมันน่าจะตึงกว่านี้เว้ย
โอ้โห
โอเคครับหากดูแล้วชอบใจครับ อย่าลืมช่วยกันนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยครับ ผิดพลาดไงขอโทษด้วยครับ เอาไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมาก บายครับ